แกน้อยโปรโมเตอร์ใหญ่ผู้จัดงานในค่ำคืนนี้ครับให้ความเมตตาให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเป็นมหรสพฉลองสมพลประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องบอกง่ายๆกระนำคาราวานความมวลความซื่นมาหาพี่น้องทางเกษตรวิสัยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเป็นเทือที่แรกฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อ
ยางยาง ชาติที่สมองเชื่อเชื่อชาชาเด้อเด้อดาดามันจะทำการทำงานติเด้อนี่แม่
มีมารยาท
นำแม่มาโลดคือจะข้ามโบราณเขาว่านั่นดิเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
เออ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 
ยาง แต่ละคนหลายไป
เออเออ
บัตรลอยเช่าเนี่ยมันนี่พี่น้องเกษตรวิสัย
โทษเถอะครับโทษเถอะ
มาเพื่อเรียก
โทษเถอะโทษเถอะ
โทษผู้ใดล่ะคะ
สิจูงข้วยไปล่ามใส่นั่น
ว่าว่าให้เกียรติมันหายเราใส่คุ้ยเดี๋ยวนี้
เด้จูงไปนั่นเด้
อันนี้บ่เป็นคุ้ยค่ะ
ไม่หยังสั่น
งัวตัวนี้
ใครแน่จักหน่อย
โอ้ยฮอดมองฮอดบอนก็สิฮอดเกษตรวิสัยโอ้ยคนหลายเหลือแต่นี่แม่
หลายละเนาะพี่น้องเกษตรวิสัยมักหมอลำมักมวนกระดอก
โอ้มักหมอลำโดนๆได้มาเกลือมาหาพี่น้องบ่ค่อยได้มาปานใดเด้สาวน้อย
เอาเป็นหยังก็บ่ค่อยได้มา
เอาเพิ่นบ่จ้างนั่นดิ นี่แหละได้มาแล้วปีหน้าเพิ่นก็สิจ้างต่ออยู่ดอกเห็นว่า
ปีหน้าสิจ้างต่อ
เออ
จ้างสาวน้อยลำเพิ่นโชว์
บ่เห็นว่าเพิ่นสิจ้างระเบียบเพิ่นนะ
เอา
คันเล่นดีคือว่าเจ้าภาพทางไหนก็มานั่งเบิ่ง
เจ้าภาพสิบห้าเมษาครับสิฮอดนี่ล่ะบ้านหนองสาราอำเภอวาปีปทุมใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง
อ๋อเจ้าภาพมานั่งเบิ่งคันเล่นดีสิจ้างต่อ
เล่นดีเพิ่นกสิจ้างเพิ่นว่า
โอ
แต่ว่าอ้ยากฮู้อยู่เด้เป็นหยังมื้อนี้คือเป็นหน้าที่ของโดนๆเฮาได้มาเนาะแม่นบ่ล่ะเออเป็นหน้าที่ของสาวน้อยลำเพิ่นโชว์สาวน้อยลำเพิ่นโชว์ปกติบ่ค่อยได้มาทางนี้
ย อืม จ้ะ
มื้อนี้เป็นหยังสาวน้อยลำเพิ่นโชว์คือได้มาทางนี้
เหตุผลที่สาวน้อยได้มาเกษตรวิสัยบ่
เหตุผลเพราะว่าเพิ่นมัก
บ่แม่น
แม่นหยังสั่น
ปฐมเพิ่นบ่ว่าง
โอ้ยเว้าคันเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มาเบิ่งได้คนหลายปานเนี่ย
เอาเว้าหยอกซื่อๆดอกให้พี่น้อง
ติ
ให้พี่น้องพิสูจน์ผลงานตัวหมอลำปีแรก
หมอลำปีแรกจังไดก็ฝากไว้ในใจของพี่น้องเนี่ยเด้อพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับเพิ่นอยู่ภายรอบนอกเพิ่นกำลังเล่อยู่เด้ว่าสิซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาบ่ซื้อมาพี่น้องครับมื้อนี้สอดแจ้งนำกันฟังลำเรื่องต่อก่อนเต้ยเสด็จในทำนองลำเพลิน
เอาชุ่มข้างนอกเหตุผลที่พวกเขามาลังเลว่าสิซื้อบ่ซื้อบ่
ลังเลว่าสิซื้อบ่ซื้อบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถือว่าราคากันเอง
โอ้ยกะละร้อยยี่สิบมาคิดยากหยังกะดักกะดอแท้
เป็นหยังล่ะ
มันค่าเลขสองสามพันเป็นหยังคือยังบ่บ่คิด
อันมีผู้มีผู้ถือบ่ถามเพิ่นบ่ดู
ผู้ละคนเบิดเป็นหมื่นผลตัวบัตรออกออกศูนย์ศูนย์ ก็มีแต่หมาตัวถือศูนย์ศูนย์เลยเว้ย
เอ้าพี่น้องคือส่งพี่น้องถือว่าครับ โอ้บ่บ่ได้ซื้อ
เออ
โอ้ยก็ซื้อกับพี่บาทแล้วเนาะเลขศูนย์ศูนย์เนาะ
คันออกคันออกล่างศูนย์ศูนย์หูบาผู้รวยเป็นไผ
<laughs> เป็นไผ
อาชุบแม่ค้าขายลอตเตอรี่แล้ว
เอาแม่ค้าขายลอตเตอรี่คือสิรวยกันออกศูนย์ศูนย์
คันออกล่างศูนย์ศูนย์มันค้างแผงขายบ่เบิดน่ะนะ
โอ้วางสั่นดอกตีอย่าเว้าสั่นเว้าสีต่อบ่มีมารยาทไอ้ทิศเจ้าไปหยังก็อ้ายเจ้าแหม่โอ้รอเนาะปีนี้อ้ายให้คอยถามข่าวเจ้าไอ้ทิศไอ้เสี่ยง
ใส่อาทิตย์
เจ้านี่เด้
โอ้ยบอกกันนี่ท่วงคนตาบ่มีคนน้อยหากเนาะไอ้ทิศจะใส่เดี๋ยวนี้
อันเจ้าแหม่
ผู้หญิง
ฮะ
เอาที่เอิ้นไอ้ทิศที่เอิ้นไอ้ทิศก็บ่เกรงใจหีข่อยจักเม็ดเนาะ
หาบอกไปทั่วหลายเจ้าคือบ่มีมารยาทแท้ข่อยบอกกับพี่น้องมาหันนี่บ่ทันได้ทักทายเพิ่นแล้วอยู่เจ้าออกมาหยัง
เอาย่างออกมาลูๆบ่ได้บอกคนอย่างอื่นบ่มีมารยาทติ
เมื่อบ่ได้เอิ้นได้เซิ้นบ่มีมารยาทแล้วเนาะคนแนวนี้
เอาเจ้าฮู้จักว่าว่าข่อยเป็นไผนี่
บ่ฮู้จักแล้วผู้ให้ปานนี้ไผสิไปฮู้จักเจ้าของสำคัญเจ้าของปานไหนเขาเอิ้นเขาเซิ้นก่อนแหมจักย่างออกมาแหมผู้ให้แล้วบ่แล้วยังบ่ฮู้จักกาลเทศะอีกเอ๊หมาเนี่ยห่วยสร้างเว้ย
มึงฮู้ว่าว่ากูเป็นไผ
เป็นไผก็บ่ได้สนดอกบ่มีมารยาทปาน
เจ้าภาพได้นี่แม่ผู้จ้างหมอลำมาลงเกษตรนี่พี่น้องเนี่ยเบิ้งนี่เด้อเนี่ย
ผู้ใดก็
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เบิดโตเบิดตอน
อีหลีเนี่ย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ผู้งามเนาะเจ้าแม่มาตาบาทน้องซาร่าน้ำเพลินบ่ครับแม่ได้ไปเมื่อไหร่แม่สิบห้าเมษาเนาะครับแต่ว่าทั้งใจดีเด้ครับพี่น้องเจ้าภาพทั้งน้องซาร่าหรือว่าเจ้าภาพทั้งกระสิบใจโอ้เจ้าพ่อแม่ผู้งามก็ดอนแล้วเนาะแม่เนาะแม่ผู้งามก็ผมก็สลวยงามแม่
เอาเจ้า เอา
งามขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อจ้างสองปีซ้อนเนาะแม่เนาะ
เอาแม่เจ้าหวัดดีผู้ใด
สวัสดีแม่แล้วเนาะแม่เจ้าภาพแม่
หวัดดีคอย
ครับ
เอาว่าหันมันดาผู้ใดว่าหมาสิแม่
บ่ได้ด่าจักเทียได้ล่ะ
โอ้ขันบ่หัวเป็นเจ้าภาพก็สิบ่หวัดดีเนาะ
บ่ล่ะที่แรกก็คือบ่คิดว่าเป็นเจ้าภาพเนาะ
ขันว่าเป็นเจ้าภาพนี่จักหูจะความหมาย
<laughs> ไปหยังเกาะ
มาเบิ่งการเบิ่งงานนี่ล่ะ
เบิ่งงานเฮ็ดหยังคือจังอยู่ทั้งว่าปีพูน
เอาเอาหมอลำมาลง
ลงใส่
ลงเกษตรนี่แล้ว
ฮะ
เก็บบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
งานเจ้าที่เนี่ย
งานคอย
ลงเกษตรวิสัยงานเจ้า
อืม
บัตรเท่าไหร่เกาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
จ้างคณะใด
สาวน้อยลำเพลินโชว์
จ้างหลายปานใดแพงบ่
สามแสนบ่ได้ต่อ
ปาดจ้างสามแสน
เออมื้อนี้พิจารณาเบิ่งแล้วสังหรณ์เบิ่งแล้ว
สังเกตสังเกต
สังเกตเบิ่งแล้วว่าน่าจะได้กำไรหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าจ้างมาสามแสน
อืม
ผมอยากสิบอกว่าเจ้าคือโชคดีแท้
เอาโชคดีแนวไหน
ธรรมดาสาวน้อยแล้วเพิ่นโจ้จ้างสองแสนเจ็ดเด้ครับแต่ว่าเพิ่นลดให้เจ้าสามหมื่นเจ้าจ้างได้สามแสนซ้อนุชแล้วใจดีเจ้าจ้างได้สามแสนลดให้สามหมื่นพุ่นน่ะ
ปกติจ้างได้สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดแพงกว่าสันดินั่นน่ะ
อันแม่จ้างมาลงเกษตรได้สามแสน
สามแสน
อุ้ยป้าดอีนี่กูได้กำไรสามหมื่นเต้นนี่แม่ โอ้เกือบกูคิดว่าพอ
ดี
โอ้โหสะพอแล้วแม่ต่อแล้วต่ออีกสอนุชตั้งแต่กับว่าลดไห้จักเทีย
ต้อง เออเราก็ใจดีอยู่ดอก
ว่ายังดอกได้กำไรอยู่ดอกมื้อนี้
เอาสิอัน เป็นหยังจังได้เงินมีเงินมีคำเนี่ยรวยมาแต่ใส่มาจ้างหมอลำเดี๋ยวนี้
โอ้เหตุผลที่รวยนี่บ่ได้เหตุการณ์เหตุงานคือพี่น้องเกษตรเฮาดอกค่ะ
ขายของออนไลน์ติ
เออบ่ถูก
ขายเลข
เอาผัวฝรั่ง รวยทั้งรัฐตัวชุมมื้อนี้
เอาผัวฝรั่งนี่รวยติ
อืม
ปาด ได้ผัวฝรั่งได้ลูกได้เต้านำกันบ่กับฝรั่ง
<laughs> เอานี่ยืนโคโมมาอยู่นี่ดิ
ฮะ ลูกไผ
ลูกค่อย
กับฝรั่ง
กับฝรั่งค่ะ
ประเทศใดคือหน้าปีเอฟเอฟจังซั่น ฝรั่งเขาต้องหน้าทางดังคมแหม
เอาอีนี่มันกระดังโดงอยู่ได้ล่ะ
โด่งแบบใดเดี๋ยวนี้
โดงเข้าไปในแม่
อ่ามึงเอ้ยแต่ละผัวฝรั่งมานำบ่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จะถามหาผู้ใดก่อน
ผัวฝรั่งเจ้าแม่มาบ่
ที่ถามหาจังไหนป่าพอแห้งแล้วค่ะ
อ้าว ป๋าเฮ็ดหยังอีป๋าตอนใดเดี๋ยวนี้
เหตุผลที่ป่านี่บ่ได้เป็นหยังกันดอกเว้ากันดีเว้ากันม่วนอยู่
เป็นหยังคือป๋าบัดนี้
เหตุผลที่ป่านี่ออกลูกได้ลูกนาคืออีนี่กูป่าเลยสินี่
มัน บ่ได้เป็นน้ำลูกบ่ได้เกี่ยวกับผัว
บ่ได้เป็นน้ำผัว
บ่ได้เป็นน้ำผัวบ่ได้เป็นน้ำลูก
เป็นน้ำไผ่สิ
เป็นน้ำเจ้านั่นแหล้ว เจ้าของผู้ให้ไปหาโทษเขา
อืม
บ้านนี้ป๋าแล้วก็เลยอยู่กับลูกสาวสองคนติ
ถูกต้อง
โอ้ป๋าแล้วอยู่กับลูกสาวสองคน
จ้า
บ่ได้เอาผัวใหม่เลยติ
โอ้ยดูถูกเนาะ
เนี่ย
คนผู้ดีตางามปานนี้จังได้สิกล้าปล่อยให้หีเหงาข้ามคืนปานนั้น
โอ้ ป๋าป๋าปุ๊บเอาปั๊บเลยติ
พ่อแม่ ป๋าปุ๊บเอาปั๊บนี่พี่น้องเกษตรผ้าเห็ด
ป๋ามือนี่เอามือนี่เลยวันเถอะ
ถูกต้องแล้ว
เอาไผบานเอาประเทศได้อีก
ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
โอ้ประเทศไทย
เออ
คนทางไหนล่ะพี่
เอ่อในผัวตำรวจทักเกษตรเท่านี้ล่ะ
อ่า หัวตำรวจเกษตรวิสัย
จ้า
มาบ่อยากเห็น
กูจ้างโคตรแม่มันกับบ่มากน้ำเขา
เนี่ย เป็นหยังคือบ่มาเมียจัดงานเอามารับมารับปนี้ต้องมาคุ้มงานเด้ครับ
เอาว่าแม่นดึกดื่นปานนี้มันนอนพอแห้งเลยติ
นอนเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาบ่นอนจังได๋มันเก็บแห้ง
เก็บแห้งไปใส่
มื้ออื่นมันมามันสิไปตั้งด่านตั้งแต่เช้า
ตั้งได้บ่อย
เวรมันอยู่ไสหูจักว่า
ๆอยู่ใส่
อยู่สุวรรณภูมิ
กูเห็นอยู่เลยปั๊มน้ำมันไปหัน
นั่นล่ะหม่องมันแม่หยังล่ะแม่ โอมาสามคนเลยมา
เอ๊ะมาสามคนจังได เท่ากับตัวน่ะคนอยู่อีนี่บ่มันคน
อ่า
โอ้ เออเงินให้ผมกับบอยเอ็มร้อยให้มัน
เอ็มร้อยจังไดเดี๋ยวนี้แม่
โอ้เอ็ม ไอ้ยังสั่น
สี่สิบกักหนึ่งเด้อ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ย อันนี้ก็
ไม่ยังก่อน
คุ้มคุ้มหกอ้วน มองเป็นหกเอียวติ
ข่อยบ่ทันได้อย่าเพิ่งเว้าไป
เนี่ยเหลือใบหนึ่งจะเอาไปต่อ
เหลือไปหยังใบเดียว
ใส่ผู้เบา คน
วันนี้สิเอาไปให้เราเองมา
พี่บอยเก่งเว้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อบอยเราอยู่ข้างในผู้ใดเราบูออกมาให้เฮา
สุดยอดนะ
เออ
ขนาดซุ่มอยู่ข้างในยังบูออกมา
เออ
ซุ่มอยู่ข้างหน้าบ่อยากอายเพิ่นแน่ติ เริ่มแล้วเริ่มได้เริ่มเริ่มเห็นเป็นตัวเป็นตอนแล้ว
เริ่มเป็นหยังอันกูถามจากใจเนี่ยเป็นหยังจะเปิดไฟมืดใส่ตลกเดี๋ยวนี้โอ้ย เดี๋ยวพอเห็นหน้าอีบอยนั่นนะ
เริ่มเห็นวีเห็นแววแล้ว
เห็นยังบอย
เติมน้ำมันมาจากขอนแก่นห้าร้อย
เออเป็นไงบัดนี้
ได้สี่สิบบาทแล้ว
โอ้ยเพิ่นจะมาให้อีดอกใจเย็นๆทำงานไปหันถอดเจ้าของน่ะค่าตัวไรอยู่
ว่าสั่นตี ฮะ
ได้ค่าตัวไรอยู่จะไปย้อน
โอ
ย่านบ่ได้
้ มาบอกเป็นแต่กูปวดแขวคักแน่ ค่าตัวหลาย
เออ
สีเบ้าคักๆเลยมันนี่ไล่สุดเบิ้งพร้อมเด้บอนโจกับเบิ้งมือเลย
เอาดีๆเด้อกูบ่เกี่ยวเด้อ
ค่าตัวหลายปฏิอาย
ได้หลายตัวมึงได้พันห้าพุ่นแหม่
พันหา
เออ
โอ้ยจะไปฟังผู้ใดมา
ไอ้เฮ็ดหยังบาดนี่ได้ค่าตัวพันห้ามันก็หลายปานนั้นตัว
โอ้ยสามร้อยห้าสิบ
อีหลีเนี่ย
ซื้อขี่ให้หมากินกับว่าอิ่ม
เอา
อุกคักอุกแน่เป็นไปหลอกกูมาอยู่น้ำ
เพิ่นสิขึ้นให้อยู่ดอกก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นขึ้นให้อยู่บางแลง
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นอีหลีนั่นล่ะ
ขึ้นหลายปานใด
จากสามร้อยห้าสิบ
เออ
เป็นสามร้อยหกสิบ
เป็นซับ ให้ไผลูก
ไปไป
ให้ไผ
กูลงไปเอากูได้เด้อ เอาแบงค์นี้ก็ให้เย่ขึ้นตอนนั้นเรามากสุดนะ เจ้าว่าต้องเอาเดี๋ยวจะเป็นหัวหน้าจะได้เงินหลายกว่าข่อยอยู่
เอา มึงสร้างบาทเถอะบัดนี้
มีแต่ชุ่มตลกนี่แหละขี่บ่พ่อฉีกี้ยุ่นเนี่ย
อย่าเว้าหลายสโลแกนเพิ่นก็คือว่าดีอยู่วงเฮาน่ะ
สโลแกนมาดีตัว
ยิ่งใหญ่อลังการ
ออดสาวน้อยลำเพลินโชว์ยิ่งใหญ่อลังการผลงานประทับใจ
เออ
ส่วนกำไรเป็นของโจค่ะ บักลา มึงคือหูมึงคือหูจะคว่ำกว่าแม่มึงเถอะวะ
กับแม่มันน่ะล่ะบอกมาให้
ป้า บอก
แม่มันบอก
เอา ให้พี่น้องเกษตรมาเมาตะเว้นแท้
พี่บ่ามาแต่ทางไหนเนาะบัดนี้
เออ
เออเออเออ
ครับผมจะได้
อปพลทั้งเกษตรคือผู้ให้แต่ว่า
ดูถูก ตาดูหูฟัง นี่เต็มยศขนาดนี้จะเรียกอปพรได้อย่างไรครับ
เอาปอพ่อล่อบ้านข่อยแล้วแต่งตัวจังเสีย
ตำรวจครับตำรวจ
ฮะ
ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับผม
โอ้มาแต่สอพ่อใดเนาะท่านเอ้ย
เกษตรวิสัยเข้าอยู่แล้วครับผม
ตำรวจเกษตรเป็นสี่เบิดติ
เป็นตัวข่อยผู้เดียวนะ
เหตุงานได้บ่เนาะมาเมาคักแท้
ดีเด่นสิบปีนะครับผม
ป๊าดได้ดีเด่นสิบปี
ถูกต้องครับ
ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น
เมาในที่หนึ่งครับ
จังสี่ก็อ้างเนาะไปยังล่ะ
มานำหาเมียครับ
เออนำหาเมีย
ครับผม
เมียเจ้าอยู่ไส
เมียข่อยเป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำร่วมครับ
โอ้ซื้อว่างใดอ่ะ
บอยเบิกบาน
พอเห็นอยู่
ครับ
โอ้ขนาดเมามันยังหูจักว่าหมวกเฮียเนาะ บักปอบไปเมาบ่คือให้ไปพุ่นทั้งพุ่นเจ้าผู้ใดผู้นางคุยบ่าวพุ่นอ่ะเป็นท่านว่าพุ่น
นะ ป้าโถ เมียยามศักดิ์ศรีตำรวจไทยนะจ๊ะที่รักจ๊ะ วู้ฮู้
เป็นผู้ใดล่ะ
นี่ คุยเบาอีติเท่า
ปาดเห็นมาแต่ไกลๆได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้ากูว่ามันผู้ใด มึงคือว่าสินอนแล้วมึงนำกูมาหาพ่อมึง มึงนำกูมาหาพ่อมึงตี กูว่าให้มาดูแลงานดูแลการช่วยกูนี่กูได้จ้างตำรวจทีมอื่นมาผัวเจ้าของเป็นตำรวจแท้ๆมึงไปสั่งชาติมึงอยู่
ใจเย็นๆ
มึงไปสั่งชาติมึงอยู่ไถ มึงว่ากูเสียค่าตำรวจจักหมื่นมื้อนี่ฮะ
งานใหญ่เด้
เขาบ่ได้มาฟรีๆเดี๋ยวนี้เขากูจ้างเขามา
หุบปาก
มึงคือว่ามึงสินอนแล้วมึงนำกูมาเฮ็ดหยัง
หาร้อยหาร้อยเถอะร้อยหาร้อย
โอ้ นำมาหอดเกษตรนำมาหอดเกษตรนำมาหอดหมองหอดวันมึงนำมาขอเงินหาร้อยมึงนำมาขอเงินหาร้อยมึงนำมาหาพ่อมึงตี มึงนำมาหาพ่อมึงตีกูเห็นสู่คนบ่บ่สู่คนเด้อเหรอ
บอยอยากทำไรผู้ยิ่งตอนหน้าพี่น้องประชาชนนะ อยากเก็บตัวหรือไง
กูบ่ให้มึงจะเห็นหยัง
วีตัวปากมึง
ปาดกูใช่กูผู้ยิ่งหมู่เจ้าก็เห็นบ่แม่มันกูจิตบปากข่อยเบิ่งมันกูจิตบปากข่อย โอ้ยมันเป็นเลือดกูออกเลย
เจ็บบ่ เจ็บไหมจ๊ะบอกแล้วอย่าให้ลงไม้ลงมือเสียให้ดีๆให้เสียให้ด้วยน้ำตา
กูบ่ให้มึงสิเห็นหยังอีก
กูเตะปากมึงเลย
ตบปากยังบ่พอตบปากยังบ่พอมันกูจิเตะปากข่อยเบิ่งมันกูจิเตะปาก
เฮ้ยไอ้ลูกทรพีมึงกล้าเห็นจังสิบ่
ลองเบิ่งซะแล้วกับ ลิงทั้งกูพะโกหน้านี่
เงินที่หามาก็ฝากไว้สรุปหาร้อยบาทไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ย
บอกแล้วไม่อยากทำร้ายร่างกายผู้หญิงมึงเจ็บบ่มึงเจ็บไหม
ให้เบิ่ง บ่เจ็บจังไหนกูเกือบจะไปฟื้นโรงพยาบาลเกษตรแต่ว่าหนึ่ง
บ่ให้กูบ่เอาก็ได้วะ
มึงสิไปใส่
กูไปตั้งด่านอยู่สี่อย่างเว้ยอย่างเสียงก็ได้เว้ยเออ
โอ้ยเนาะเอาให้เฮ็ดหยังบัดนี้ ให้เฮ็ดหยังค่อยเว้ากัน ให้เฮ็ดหยัง
บ่ให้จังไหนผัวข่อยเตะปากมันแห้งว่าหั่น
เตอยู่ใส่
แต่บ่เสียถามพี่น้องเบิ่งเปียง
แม่นบ่พี่น้อง
มันเตะปากข่อยมันบ่แม่แม่นน่ะท้องแห้ง เอามันนำบ่ปากจะบ่ห้องซอยข่อยแน่
ทั้งนี้ห้องอยู่
เออ
ทั้งนี้เด้คือบ่ห้อง
เออทางคุณบ่ถือเลขศูนย์ศูนย์
โอ้ยเนาะอย่าเป็ดซ่าเราถอเราเมา
ว่าซั่นติ
ได้ลูกได้เต้านำกันบ่มาเมาคักแน่แต่ตำรวจ
เอาคันบ่ได้คันมาสิอ่อนซ้อนปานนั้นบ่ให้นำเด้อเดี๋ยวนี้
ได้ลูกพร้อมตี
ได้ลูกอีกผู้หนึ่ง
ได้ลูกนำตำรวจอีกผู้หนึง
ได้อีก
เฮ็ดจังไดจังไปได้ลูกจังซั่น
เอาสีกัน
อ๋อ โอ้ยมัน
แนม แนมตากันมันสิมีบ่เป็นประกาศเด้อเนี่ย
แล้วแล้วผัวกับเมาคักแน่ให้เว้ย
คนเด้อนี่
ใส่ละลูกอยู่ไสบัด
เอามันว่ามันสินำแม่มันมาดิ
นั่นบ่มันหลงหมู่ติคนแห่งหลายเอิ้นมึงดู
นั่นแหละอีนี่มันทาใหญ่จักหน่อย
ปลาทาใหญ่ปานนั้นติ
เอาคนดังเนาะ
ดังครับ
ดังคัก
อยากเห็น
จะเขียว
เอออยากเห็น
ใช่อ่ะ
มาอยู่ติ
ใช่ปะ
มาไป
หากบ่มีอาย
เออถือถือ
คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิต ขาดคนร่วมฝันใช่ล่ะ สิ้นแรงใจ ก็นั่งมาก
มาไปบอก ออกทางหน้ามีกี่มึงมาทางไหน
หักอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
เปิดสังกะสีให้แน่เปียง
น้องคงหักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อายเด้อ โอ้ ย
ข่อยได้ยินแต่คนซา
ฮะ
ลิงใหญ่กูพะโกหน้ามาฮอดเกษตรแม่บ่ไง โอ้ตัวใหญ่ดีเด้อเนาะ
ว่าเป็นลิง
ไม่ยังสัตว์
เอากันยังว่าลูกสาวคอย
ฮะ
ลูกสาว
โอ้ยลูกสาวกูที่ผู้ให้คักแท้
คนดังนี่
อีหลีน่ะ
อืม
ซื้อบ้างไหน
เจมุงสอมพันดิ้น
โอ้ย เจมิงเจมิง
บ่
บ่เสียเด้อ
ตัวแท้ตัวจริงค่ะ
บ่เสีย
เอาไม่เชื่อถามได้ค่ะ
ถามดู
สวยจังคนอะไร
คนไทยจ้ะ
อีหลี
โอ้ย โอ้วันนี้แต่งหน้าสวยวะ
เออ
สวยจังใช้อะไรแต่งหน้าวะ
ใส่มือจ้ะ
โอ้ผมสูบหัวเมียมันเลยวะเจ๊ไม่งี้ดีอ่ะ
อืม
เจ๊ครับ กระเป๋าเนี่ยทำไมไม่สะพายดีๆเอามาไว้ด้านข้างก็ได้มาปิดทำไมตรงเนี้ยมันปิดอะไร
ปิดหีค่ะ
หีบ้านแมงไม่อยู่สูงถึงอีปอบ มันมันขี่
นายเนาะโอ้ยบ่คือดอกพี่ข่อยสะออนอีลูกฝรั่งพี่
มันมันขี่โถ เอาบ่ท่านแล้วน้ำมันอยู่ติ
บ่มาท่านได้บอกน้ำหมู ละ หลานมึงซื้อหยังนั่งฮัลโหลฮัลโหล
ไม่